ครับสวัสดีค่ะวันนี้แม่ตุ๊กพาเพื่อนๆเข้าครัวใครที่อยากจะทำน้ำสลัดวันนี้แม่ตุ๊กพาทำน้ำสลัดซึ่งแม่ตุ๊กไปอยู่ต่างประเทศมานั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์การทำซอสหรือน้ำสลัด แบบใช้มายองเนสนะคะแต่ว่ามายองเนสเรามาอยู่ตามชนบท มันก็จะหายากนอกจากว่า เราจะไปซื้อมาแต่รสชาติจะไม่ได้ตามสไตล์ฝรั่งหรือแถวยุโรปมันจะเป็นรสชาติออกหวานๆนะคะมายองเนสของประเทศไทยแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆทำมายองเนสรสชาติต่างประเทศแต่เราจะมาประยุกต์การใช้ เครื่องปรุง นะคะสิ่งแรกที่เราจะใช้ไข่ ไข่ย้ำต้องเป็นไข่สดเท่านั้นวิธีสังเกตไข่สดเวลาเราตอกไข่หรือเอาไข่มาสักหนึ่งลูกแล้วเราตอกไข่ลงไปในจานเพื่อนๆต้องสังเกตนะคะว่าไข่ขาวรอบไข่แดง ต้องเป็นลักษณะวุ้นที่ใสแล้วก็ออกเป็น จับตัวนะคะหมายถึงว่า เป็นฟองของมันแล้วไข่แดงมันจะมีลักษณะที่นูนมาก นั่นแสดงว่าเยื่อของเขาแข็งแรงแล้วก็เป็นไข่ที่สดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตอกไข่ลงไปแล้วไข่แดงไม่มีการนูนขึ้นแต่ว่า ค่อนข้างที่จะแบน ติดกับไข่ขาวนั่นแสดงว่าไข่ไม่สดจ้าไม่ต้องใช้เดี๋ยวจะขาวเอานะคะให้เลือกใช้ไข่หนึ่งลูกใช้ทั้งหมดทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะต่อไป อันนี้ก็คือเซมนะคะเซมนะคะ นี่ค่ะมัสตาร์ดนั่นเองเพื่อนๆจากนั้นเราจะใช้นี่ค่ะน้ำมันรำข้าวนะคะต่อไปส่วนผสมต่อไปก็คือน้ำตาลน้ำตาลคุณจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ตามสะดวกค่ะนะคะต่อไปก็จะเป็นเกลือค่ะเกลือป่นนะคะเราจะหาเอสซิกหรือน้ำส้ม สายชูจากแอปเปิล ไม่ได้นะคะเราก็จะใช้น้ำมะนาวแทนจ้าคุณจะใช้น้ำมะนาวแบบลูกก็ได้หรือ แบบ ขวดก็ได้ค่ะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเคแม่ตุ๊กยกโหลมาโหลนี้แม่ตุ๊กตอกไข่เข้าไปแล้วนะคะ1ฟองนะคะเป็นไข่สด1ลูกนั่นแหละค่ะจากนั้นให้เพื่อนๆเทส่วนผสมอื่นๆต่อไป สิ่งแรกที่แม่ตุ๊กทำก็คือ น้ำมันรำข้าวนะคะ ทยอยใส่นะคะ น้ำตาลค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กใช้2ห่อนะจ๊ะ ตามรสชาติ รสชาติจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ ตัดหวานนิดนึงเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ ให้มันออกแซ่บๆค่ะนะคะ จากนั้นก็เป็นเกลือนะคะ คุณจะใช้เกลืออะไรก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นเกลือเม็ดเล็กๆนะคะ เกลือป่นนั่นเองนะคะ ใส่นิดเดียวเดี๋ยวจะเค็มนะคะ เค็มมากก็ไม่อร่อยนะคะ ต่อไป ปรุงด้วยความเปรี้ยว น้ำมันรำข้าวจะเพิ่มความมันนะ มายองเนสต้องมีรสชาติมันๆค่ะนะคะ ใครที่กินเยอะก็ระวังอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นควรเลือกใช้น้ำมันที่เป็นลักษณะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือนี่ค่ะมัสตาร์ดหรือเซมนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า บางคนที่ชอบกินเขาเรียกว่าอะไร กิน กระเทียมก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ เราจะใส่ไม่เยอะตีกะประมาณเอาสัก ครึ่งช้อน ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ หรือ ครึ่งช้อนชา เอ้ย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ ตามปริมาณที่ใส่นะคะ ส่วนอันนี้มันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ เอาเต็มๆ1ช้อนชาก็ได้ค่ะ 1ช้อนชา เพิ่มรสชาติและสีสันนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปปั่นค่ะ ไปดูกันเลย ตั้งค่ะนะคะ ปิดฝาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกดปั่นเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อมายองเนสกันว่าเป็นยังไง จากนั้นเราก็จะไปทำ น้ำสลัดกันค่ะ ว่าทำยังไง ไปดูค่ะ เนื้อมายองเนสทำสดๆใหม่ๆ มันไม่มีสารกันบูด เพราะฉะนั้นเก็บไว้ในตู้เย็นไม่เกิน 3 วัน ใช้ไม่หมดนะ ใช้ไม่หมดให้เอาทิ้ง แต่ถ้าเราทำปริมาณน้อย เอาไปทำซอสบาร์บีคิวก็อร่อยนะคะ ผสมกับ เขาเรียกว่าอะไรซอสมะเขือเทศ กินกับวันนี้ผสมเข้าด้วยกันมันอร่อยมากเลยค่ะ ไปชิมรสชาติกันแล้วไปดูเนื้อกันค่ะ ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ ใช้บ่วงเลยค่ะนะคะขออนุญาตใช้บ่วงเลยนะคะ มาดูตัวเนื้อของมายองเนส โอ้ อย่างนี้เลยนะคะ เป็นแบบเนื้อนี่ครีมเลยนะ ครีมมี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ โอ้ ขาวจั๊วเลย ขออนุญาตใช้มือ ปิดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนื้อของเขานะคะเป็นเนื้อครีมแล้วก็ละเอียดมากขออนุญาตชิมรสชาติเลยแล้วกันนะคะ ช้อนนี้เราไม่ล้วงเข้าไปแล้วนะเราขออนุญาตชิมจากช้อนของเราเองนะ ไม่หวาน ถ้าได้ใส่ น้ำมะนาวลงไป มันก็ดี มันก็จะเปรี้ยวกว่านี้ค่ะแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้มัน เค็ม เปรี้ยวตกท้ายด้วยความหวาน สูตรฝรั่งเลยค่ะไปลองทำกันดูนะมายองเนสแบบง่ายๆเพื่อนๆมาดูค่ะ นี่เทยังไม่ไหลออกเลยค่ะนะคะเป็นเนื้อครีมนี่เราจะไปทำน้ำซอสกันไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เอาไว้ล้าง การทำเราจะใช้เขียงสำหรับหั่นผักนะคะ เราจะใช้หอมหัวใหญ่เราจะมาหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ตัดมาเท่าที่เราจะใช้นะคะแม่ตุ๊กใช้หัวหอมในการเป็นส่วนผสมของน้ำสลัดค่ะใช้เขียงที่สะอาดนะคะเป็นเขียงสำหรับหั่นผักเพื่อนๆอย่าใช้เขียงร่วมกับ เขียงที่หั่นกับหมูกับไก่นะคะเพราะการกินสลัดหรือทำน้ำสลัดเราจะกินน้ำสลัดแบบสดๆค่ะนะคะเราไม่ได้ผ่านการปรุง สุกนะคะไปดูกันเลยค่ะ เราจะหั่นเต๋านะคะก็คืออย่างนี้ นี่ค่ะนะคะหั่นอย่างนี้แล้วเราก็หั่น เต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ แค่นี้พอค่ะ นี่นะคะจากนั้นนำภาชนะมาสำหรับเตรียมทำซอสค่ะ ได้มาแล้วนะคะนั่นก็คือถ้วย จากนั้นนำ นี่ค่ะนะคะที่เราหั่นเต๋าไว้นั่นก็คือเมียงวะ หัวหอมใหญ่หั่นเต๋าค่ะนั่นก็คือหัวหอมใหญ่หั่นเต๋านะคะใส่ลงไปนะคะเราจะมาปรุงรสเพิ่มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำน้ำมาผสมน้ำสะอาดนะคะไม่ใช่น้ำต้มสุกก็ได้ค่ะน้ำดื่มแต่น้ำต้องสะอาดค่ะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะมาก เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะกลับกล้องให้ดูนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไม่พอเดี๋ยวเพิ่มเอาค่ะ ใส่อีกหน่อย นี่ นะคะ จากนั้นเราจะเติมส่วนผสมอย่างอื่น นั่นก็คือมายองเนสค่ะ ซึ่งอยู่ในนี้ ไปกันเลยค่ะ เราจะใช้ช้อนตักมายองเนสออกมาผสมในถ้วยนะคะ ใส่ประมาณ 3 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเพิ่มค่ะ ส่วนผสมอย่างอื่นที่ว่านั้นก็คือน้ำมันรำข้าวใส่เพิ่มนะคะ แล้วถ้าใครชอบรสชาติหวานๆ เราก็จะเติมเพิ่มก็ได้ค่ะนะคะ ใครที่ชอบเปรี้ยวก็เติมตามรสชาติที่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่พอก็ใส่ เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ เราจะมาชิมกันค่ะก่อนที่เราจะเติมเครื่องปรุงต่อไปนะคะ ว่าขาดรสชาติอะไรบ้างนะคะ ความมันได้แล้วค่ะ จากนั้นเราขออนุญาตใส่น้ำเพิ่ม นี่นิดนึง เกลือ นี่ น้ำตาล เพียงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ครึ่งซองนั่นเองนะคะ ฮาฟนะคะ จากนั้นเราก็จะคนค่ะ นี่รสชาติก็จะข้นๆอย่างนี้เลยค่ะ บางคนก็กินกับ แตงกวานะคะ สลัดแตงกวาเหมาะมากเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ มันอร่อยมาก ลูกสาวชอบมากค่ะ หวังว่าวิดีโออันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำน้ำซอสสลัดให้เพื่อนๆได้ทำกันและทำกันง่ายๆ แถมด้วยมีเคล็ดลับในการทำ mayonnaise แบบโฮมเมด ไม่ต้องไปหาซื้อ อันนี้ก็คือรสชาติฝรั่งล้วนๆเลยจ้า นะคะ ไม่กินหวานมาก มีเปรี้ยว เค็ม หวานตบท้ายค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่างๆ ที่พี่ตุ๊กนำเสนอด้วยนะคะ อร่อยแน่วันนี้ขอบคุณค่ะที่รับชม